สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้นะฮะผมก็จะมาแนะนำวิธีการนะครับ รวมเจ้าไฟล์ pdf นะครับจากหลายๆไฟล์แบบนี้นะฮะอย่างเช่นนี้ไฟล์แรกไฟล์ที่สอง แล้วก็ไฟล์ที่สามนะครับ เราจะรวมให้มันเป็นไฟล์เดียวเลยครับ โดยที่ไม่ต้องลงโปรแกรมเพิ่มทำผ่านหน้าเว็บและทำได้ทั้งบนคอมและมือถือด้วยครับผม มาดูกันเลย อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาที่เว็บนี้นะครับผม ilovepdf dot com slash merge pdf นะฮะ ถ้าเกิดใครขี้เกียจพิมพ์ก็กดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปเลยครับผมทั้งบนมือถือด้วยนะฮะ ก็กดเข้ามา และมันก็จะได้หน้าตาแบบที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่ตรงนี้เลยครับ เข้ามาที่หน้าเว็บนี้นะฮะ จะมีปุ่มสีแดงๆ pdf ไฟล์ตรงนี้นะครับบนมือถือก็จะมีเช่นกันนะครับ ก็กดลงไปหนึ่งทีครับผม จากนั้นนะครับเมื่อเข้ามาที่ตรงนี้ให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกไฟล์ pdf ตัวแรกเลยครับผมอ่าอันนี้นะเพจหนึ่งกด Open นะครับ จากนั้นนะครับมันจะมีปุ่มบวกตรงนี้นะครับผม หรือว่า add more file ให้เพื่อนๆกดเข้าไปนะครับที่ปุ่มนะฮะ แล้วก็เลือกหน้าที่สองครับ หรือว่าเลือกไฟล์ pdf อันที่สอง แล้วก็กด Open แล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดใครมีหลายไฟล์ก็ทำอย่างนี้วนไปนะฮะ โอเค อย่างเช่นของผมมีสามไฟล์ เมื่อผม add เข้ามาเรียบร้อยแล้วทั้งสามไฟล์นะครับ ผมก็จะไปกดปุ่มสีแดงตรงนี้นะครับ merge pdf ตรงนี้เลย กดลงไปหนึ่งทีครับ และก็รอสักครู่นะฮะ เมื่อมันเสร็จเรียบร้อยนะฮะ มันก็จะมาที่หน้านี้นะครับ ปุ่มดาวน์โหลด merge pdf นะฮะ หรือถ้าเกิดใครปล่อยทิ้งไว้สักแป๊บนึงเนี่ย มันจะโหลดลงมาให้ auto แต่ถ้าเกิดของใครเนี่ย มันไม่โหลดให้ auto นะครับ ก็กดไปที่ปุ่มดาวน์โหลด และมันก็จะดาวน์โหลดลงมาบนเครื่องของเรานะครับ แบบนี้นะฮะ เมื่อเพื่อนๆเนี่ยไปเปิดเจ้าไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นว่าไฟล์ที่เราเปิดขึ้นมาเนี่ย มันได้รวมทั้งสามไฟล์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้เลย ก็เอาไปใช้งานได้ตามปกติเลยครับผม โอเค ก็ลองนำไปทำดูนะครับ วิธีการรวมไฟล์ pdf เข้าเป็นไฟล์เดียวกันนะฮะ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ